สวัสดีครับผม
วันนี้เราสองคนได้รับรางวัลอะไรกันบ้างเอ่ย
รางวัล
Hottest Artist Award ครับแล้วก็รางวัลของซีรีส์ครับเป็นรางวัลรวมของเพื่อนๆด้วย
ครับ เพื่อนมารัก ครับดีใจครับเป็นเกียรติที่ได้รับรางวัล รางวัลนี้เป็นรางวัลที่ทำให้แบบพวกเราฮึดเนาะ หายเหนื่อยครับเวลาได้รางวัลครับ
จริงๆแล้วพอเล่นเรื่องนี้ปุ๊บมันรู้สึกแบบว่าเฮ้ย อันนี้แบบว่าได้รางวัลด้วย
เหมือนจุดเปลี่ยนเลย ก็ครับก็รู้สึกว่า มีคนรักมากขึ้นครับรู้สึกว่า ดีใจครับรู้สึกดีใจที่มีคนรัก มีชาวแฟนๆชาวต่างชาติด้วย
แฟนคลับเพิ่มมากขึ้นจากเรื่องนี้เยอะ
ครับรู้สึกเหมือนกันเลยครับก็ดีใจครับที่คนชื่นชอบในผลงานการแสดงของเราแล้วก็ ในซีรีส์ก็มีหลายเพลงเนาะมี 14 เพลงรวมๆกันอะเยอะมากแต่ทุกคนก็น่าจะฟังกันเก่งเราก็ดีใจครับที่คนชอบทั้งทางด้าน part การแสดงแล้วก็ทางด้าน part การเป็นศิลปินดนตรีของเรา
แฟนๆแบบว่ารอเราเรื่องเลย เราปลื้มใจแค่ไหนแบบว่าโอเคจากแฟน
ปลื้มใจครับดีใจครับเพราะว่าเราก็จะมีอีกหลายผลงานที่ตามมาไม่ได้มีแค่แฟนผมก็อย่าง Our Sky เนี่ยกำลัง จะมาแล้ว เป็นไง ครับแน่นอนอยู่แล้ว Our Sky 2 เนี่ยกำลังจะมาแล้วพรุ่งนี้เลยเป็น
ยอด
ของพวกเราก็ภาคต่อของแฟนผมเป็นภาษาอังกฤษตอน สองทุ่มครึ่งนะครับ GMM GMM 25ครับฝากด้วยนะครับ
ตื่นเต้นนะครับ
คาดหวังเหรอ
ตื่นเต้นเป็นอีกเขาเรียกอะไรเป็นอีกบทบาทหนึ่งเขาเรียกว่ามันสลับบทสลับกัน ผมว่าน่าสนใจน่าติดตามมากอยากให้ทุกคนไปดู
คือเราก็ยังไม่ได้เห็นอะไร
ยัง
ยัง
หมายถึงใช่ยังไม่ได้ดูตัวเองเลย แต่ว่าน่าจะสนุกหมายถึงยังไม่เห็น
ยังไม่เห็นแต่เราได้รับจากที่เราผ่านมา
อ๋อใช่ แต่ว่าเพลงใหม่ในเจมีไนน์ออกแล้วเพลงอะไรนะ
ออกแล้ว Love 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 <laughs> ก็คือยังเป็นเกี่ยวกับความรักอยู่เพลงแรกก็ความรักเอ้ยเพลงรักงั้นเพลงนี้ก็
เรื่องเร็ว
Love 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 ก็เป็น แนวใหม่ที่ผมไม่เคยร้องเหมือนกันครับ
เนี่ยเรื่อง
ก็ฝากทุกคนไปดูด้วยครับตอนนี้เพลงออกแล้ว Love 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 ทาง GMMTV Record
ทำไมถึงมาพลิกแนวมาเป็นแนว
ด้วยความที่บทผมเปลี่ยนจากตินเป็นก็เป็นตินครับแต่ว่าจะเป็นตินในเวอร์ชั่นเป็น หัวหน้าชมรมดนตรี ผมก็จะมีความแสบซ่านมากขึ้นมีความ ซนมีความเป็นแบบ loser ของ จากวงซินจิล่ามาเนี่ยมาเป็นวงไลออนนะผมก็เลยจะต้องเปลี่ยนแนวการร้อง
คือแบบว่าได้แรงใจ จากที่ ไม่ได้เล่นดนตรีไม่ได้ร้องเพลงมาครั้งนี้บอกได้แล้ว
ได้ครับได้แต่ได้แค่2 EP <laughs> แต่ก็ยังโอเคถือว่าได้ปลดปล่อยเหมือนกันเพราะว่าในซีรีส์จะเก๊กๆหน่อยแต่ว่าผมมาเวอร์ชันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมไปสุดสุดกราฟ ก็ต้องรอดูกันครับ
เอาฝากถึง งานหนักกับฝาก
ครับก็มีงานมาเรื่อยๆครับ แต่ว่าไหว
ก็ยัง
แต่อย่าดึกมากง่วงนอน
กินนมนอน
ใช่
โอ้โห
ยังเด็กอยู่ครับยังไม่มีอะไร
ก็เรียกว่ายังไงนะ
ไหวครับ
พร้อมรับเสมอ
พร้อมครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วกัน
มีที่เพิ่งประกาศไปครับไปต่างประเทศครับ
อ๋อ
ครับประเทศนั่นแหละครับเดี๋ยวเราเจอกัน
ต่อต่อต่อ
ใช่ครับเดี๋ยวเราเจอกันนะครับทุกคน
ครับ
ครับ
เรามีตั้งหลายประเทศนะแฟนมีที่กัมพูชาเวียดนาม
กัมพูชาเวียดนาม
ใช่ครับ
โตเกียว
โตเกียวญี่ปุ่น
ครับ
ไทเป
แต่ละที่เหมือนมีฟิลิปปินส์ด้วย
ฟิลิปปินส์
ไทเป
แล้วก็ที่ไทยด้วย
เอา
ครับ
ที่ประกาศ
โซเอาแล้วเหรอครับ อ้าวจริงเหรอ โซเอาแล้วเหรอที่ไหนอ่ะ ที่อ๋อโอ้ยขอบคุณครับ
ใช่ครับ LL ครับ
เริ่มเลือกเพลงเริ่มซ้อม รอดูได้เลย
ครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณ KAZZMAGAZINE ที่มอบรางวัลนี้ให้ก่อนแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนครับที่โหวตให้ครับแล้วก็ฝากทุกผลงานครับที่พวกเราจะ อะไรสื่อเอาไว้ให้ทุกคนดูครับฝากด้วยครับ เฉพาะพรุ่งนี้ครับใช่เอาไว้
บ๊ายบาย